เอโยสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็ใกล้ที่จะ หนึ่งแสน Subscribe เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใครที่ดูผมอยู่นะครับ แล้วยังไม่ได้กดติดตามเนี่ย ผมก็ฝากกดติดตามหน่อยก็แล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมนั่นเองเนาะสำหรับใครที่กดติดตามให้ผมแล้วเนี่ย ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วเราก็ไปดูคลิปวิดีโอพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ เอโย hello guys what's up dude โอเคครับทุกคนครับก็อยู่กับผม TONMAI จากช่องต้นไม้สตูดิโอเองนะครับ วันนี้นะครับผมอัดคลิปอยู่ในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองนะครับ สวัสดีคนที่มาดูวันนี้ แล้วก็สวัสดีคนที่เข้ามาดูในอนาคตทุกคนกันด้วยก็แล้วกันนะครับ สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับทุกคนครับผมจะแจ้งให้กับทุกคนดังนี้เลยครับ ก็คือมีสปอนเซอร์ใจดีนะครับ เอา ไอ ดี ไก่ตันที่เป็น วี สี่ ตื่นเนี่ยนะครับแล้วก็ยังเป็น tier สิบ อีกต่างหาก มาแจกให้กับพวกเราทุกคนนั่นเองนะครับทุกคนครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะแจกในคลิปวิดีโอนี้เลย อ่ากติกากิจกรรมเป็นยังไง ผมอยากให้ทุกคนดูคลิปนี้ให้จบนะครับ ถ้าดูคลิปนี้ไม่จบเนี่ยไม่รู้แน่นอนนะครับว่ากิจกรรมให้ทำอะไรเนาะสำหรับใครที่ได้ ไอ ดี ไก่ตันที่เป็นอ่า วี สี่ ตื่น tier สิบ เนี่ยนะครับ เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะทุกคน เพราะว่ามันเป็นคอนเทนต์ End Game แล้วนะครับคอนเทนต์ End Game คืออะไร คอนเทนต์ End Game นะครับ ก็คือคอนเทนต์ที่ อ่า มันสุดแล้วของเกมณเวลานี้นะครับทุกคนครับ อย่างถ้าสมมุติได้ไปเนี่ย ไม่มีไอเทมชิ้นไหนเราก็สามารถไปหาได้เลยนะครับทุกคนครับ เพราะว่าอะไรที่มันเป็นภารกิจเนี่ยเราทำไปหมดแล้วเนาะ อย่างเช่นการไปหาเกาะลับนะครับ เพื่อไปหาเฟืองสีฟ้าแล้วก็มาดึงคันโยกอย่างเงี้ย เราก็ไม่ต้องทำแล้วนะครับทุกคนครับ เออ แล้วก็อ่ะ คือ ไอ ดี ที่ผมกำลังจะแจกเนี่ยก็การันตีโมจิตื่นด้วยเหมือนกันนะครับทุกคนครับ มีโมจิตื่นนะครับ แล้วก็ไอ้พวกไอเทม อ่า ที่เราต้องใช้ในการทำภารกิจนะทุกคน อย่างเช่น อ่า อะไรอ่ะ อ่า เศษกระจกอย่างเงี้ยครับ ที่เราจะต้องไปตีมอน ห้าร้อย ตัว ไปตีคาตาคุริ ไปทำโมจิตื่นก่อน แล้วถึงจะแบบ อ่า ดึงคันโยกได้อะไรเงี้ย ก็ไม่ต้องทำแล้วครับทุกคน <laughs> คือได้ไปก็ไปเล่นได้แบบสบายๆ ชิลๆเลยนั่นเองนะครับทุกคนครับ โอเคครับทุกคนครับ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ในหน้าเว็บไซต์ของไก่เติมโลนั่นเองนะครับ ที่เป็นสปอนเซอร์ใจดีนะครับ เอา ไอ ดี ไก่ตัน วี สี่ ตื่นเนี่ยมาแจกให้กับพวกเราในคลิปนี้นั่นเองเนาะ ก็คือผมเนี่ยนะครับจะมาเอา ไอ ดี สดๆร้อนๆเลยในเว็บไซต์ของเขานะครับ ไปแจกให้กับทุกคน แต่ก่อนอื่นเนี่ยผมก็จะรีวิวให้ดูเนาะว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ทีนี้เนี่ยใครที่อยากจะเติมเองนะครับ ผมก็จะสอนให้ทุกคนเนี่ยใช้งานเว็บไซต์ด้วยเลยก็แล้วกันนะครับ เพื่อใครที่มีเงินแล้วอ่าอยากจะเติมเองนะครับทุกคนครับ ก่อนอื่นนะครับ ถ้าใครอยากจะมาซื้อ ไอ ดี เองเนี่ยให้เรากดสมัครสมาชิกก่อนครับทุกคนครับ โอเค หลังจากที่เรากดสมัครสมาชิกแล้วใช่ไหม มันก็จะพาเราเนี่ยมาหน้านี้นะครับ อันแรกเนี่ยให้เราใส่ชื่อผู้ใช้ไปนะครับ อันนี้ผมสมมุติขึ้นมาหมดเลยนะทุกคน อีเมลชื่อ ไอ ดี ของผมเนี่ยไม่ต้องไปใส่นะครับ คือ มันผมสมมุติขึ้นมาเนาะอ่ะโอเคก็คือสมมุติว่าผมใส่ไปต้นไม้ศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับแล้วก็อันที่สองเนี่ยให้ใส่เป็นอีเมลนะทุกคนแนะนำว่าให้เป็นอีเมลที่สามารถติดต่อได้นะครับเผื่อมีปัญหาอะไรเขาอาจจะติดต่อไปทางเมลก็ได้เนาะ แล้วก็อันต่อไปนะครับก็จะเป็นรหัสผ่านอันที่สองก็จะเป็นการยืนยันรหัสผ่านนะครับว่าเราเนี่ยต้องการใช้รหัสผ่านนี้จริงๆเนาะกรอกอะไรเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วใช่ไหมเราก็กดสมัครสมาชิกได้เลยครับทุกคนครับหลังจากที่เรากดสมัครสมาชิกแล้วใช่ไหมครับทุกคนเราก็กดเข้าสู่ระบบได้เลยครับในหน้าขั้นตอนการเข้าสู่ระบบนะครับทุกคนก็ให้เราเนี่ยเอาชื่อผู้ใช้นะครับที่เรากรอกไปตอนแรกเนี่ยมาใส่นะครับแล้วก็รหัสผ่านหลังจากนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะกดเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็เข้าสู่ระบบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนแรกเลยเนี่ยผมอยากให้ทุกคนเนี่ยเติมเงินก่อนเลยครับทุกคนครับ คืออาจจะไปดูก่อนก็ได้นะครับว่าเราอยากใช้บริการอะไรแล้วดูราคาให้เรียบร้อยนะครับพอรู้ราคาแล้วก็กดเติมเงินเนาะอ่ะกดได้เลยครับ สำหรับเว็บไซต์นี้นะครับมันก็จะดีมากๆเลยนะทุกคนสามารถเติมได้ทั้ง Wallet แล้วก็อ่าบัญชีธนาคารนะครับทุกคนครับบางเว็บไซต์เนี่ยอาจจะได้แค่ระบบอั่งเปาอย่างเดียวเนาะ ก็คือถ้าเป็นระบบอั่งเปานะครับเราสามารถเติมได้ที่ True Money Wallet นะครับอ่าเราเข้าไปที่ True Money Wallet ใช่ไหมมันจะมีสอนนะครับทุกคนครับสำหรับขั้นตอนในการเติมเนาะ หลังจากนั้นเนี่ยพอเราดูวิธีการสอนเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับเรากดอะไรเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วเราก็จะได้ซองอั่งเปามาซองอั่งเปานะครับมันจะมีลิงก์อยู่นะทุกคนใน True Money Wallet นะครับเขาก็จะมีให้ก๊อปเลยนะทุกคนเราสามารถกดคัดลอกมาได้เลยครับคัดลอกแล้วเอาไปไหนครับเราก็เอามาใส่ในช่องนี้ครับทุกคนครับนี่ลิงก์อั่งเปาหลังจากนั้นนะครับเราก็กดเติมเงินได้เลยครับทุกคนครับ เท่านี้เนี่ยง่ายมากๆง่ายแบบง่ายเหมือนปอกกล้วยครับทุกคนครับอีกหนึ่งวิธีนะครับก็คืออ่าโอนทางธนาคารเนาะก็กดมาที่ธนาคารนะครับ อ่าดูชื่อนะครับแล้วก็ธนาคารให้เรียบร้อยนะทุกคนธนาคารกสิกรหรืออนาคตอาจจะเป็นธนาคารอื่นก็ให้เช็คดูดีๆนะครับ แล้วก็เลขบัญชีนะครับกรอกให้ถูกต้องหลังจากกรอกชื่อบัญชีเสร็จนะครับให้เราดูก่อนว่าชื่อนี้ถูกหรือเปล่านะครับทุกคนครับถ้าชื่อถูกอะไรถูกอ่าถูกต้องหมดแล้วใช่ไหมเราก็สามารถที่จะกดโอนเงินได้เลยนะครับทุกคนครับโอนเงินเสร็จแล้วเนี่ยในโทรศัพท์หรือมือถือเรานะครับมันก็จะมีสลิปใช่ไหมเราสามารถเอาสลิปอันนั้นนะครับมาใส่ในช่องนี้ได้ครับทุกคนนี่ถ้าใครใช้งานในคอมนะครับก็สามารถที่จะกดเพื่อเอารูปเนี่ยลากมาใส่ได้เลยนะครับแต่ถ้าใครอยู่ในมือถือเนี่ยก็อาจจะเป็นการแอดรูปเข้าไปนะครับอะไรประมาณนี้แหละคือมันไม่ยากเลยครับทุกคนครับคราวนี้นะครับเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราเติมเงินไปแล้วแล้วเงินมันเข้านะครับให้เราดูที่ตรงนี้ครับทุกคนนี่เลยเราเติมไปเท่าไหร่นะครับมันก็จะมาเข้าที่ตรงนี้เลยเนาะคือง่ายมากครับทุกคน หลังจากนั้นนะครับทุกคนจะเป็นการเอา ไอ ดี ไก่ตันแล้วนะครับนี่กล่องสุ่มไก่ตันครับกดเข้าไปเลย ผมจะเอา ไอ ดี ไก่ตันนะครับ มูลค่า สี่ร้อย บาท หรือ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยมาแจกให้กับทุกคนนั่นเองนะครับ รายละเอียดมีอะไรบ้างครับ นี่เลยเขาบอกว่าขายดีนะครับ ไก่ตัน Blox Fruits การันตีโมจิตื่นนะครับ บวกเผ่า วี สี่ tier สิบ นะทุกคน แต่อาจจะเป็นการสุ่มนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเผ่าอะไรเนาะ แล้วก็ราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ผมจะนำมาแจกในคลิปนี้เลยเนาะ ย้ำอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เรามาดูรายละเอียดกันนิดนึงครับว่าเราจะได้อะไรบ้าง ก็อย่างที่บอกนะครับ ไก่ตันโมจิตื่น เผ่า วี สี่ tier สิบ นะครับ แล้วก็จะมีการสุ่มอาวุธด้วย อาจจะมีกีตาร์นะครับ หรืออาจจะมีดาบคู่โอเด้ง หรืออาจจะมีเคียวก็ได้นะครับ หรือถ้าดวงดีจริงๆเนี่ยอาจจะได้ทั้งหมดเลยก็เป็นไปได้เนาะ อ่า ในนี้เนี่ยก็จะบอกนะครับว่ามันเหลือจำนวนกี่ชิ้นนะครับทุกคน ก็คือเหลือจำนวน สี่ ไอ ดี นั่นเองนะครับ แล้วก็อีกอย่างนึงเนี่ยเราสามารถเลือกได้ด้วยว่าเราจะเอากี่ ไอ ดี นะครับ ผมก็ ไอ ดี เดียวละกันเนาะ โอเคครับ เราก็มากดซื้อพร้อมกันเลยดีกว่าครับ ปั๊บ นี่ครับทุกคน เนี่ยเขาดีนะ เขาถามด้วยนะครับว่า อ่า ชัวร์ไหมที่จะซื้อนะครับ ถ้าไม่ชัวร์เรายกเลิกได้ แต่ถ้าเราชัวร์เราสามารถกดได้เลยครับ อันนี้ดีนะ เพราะว่าบางคนอาจจะมือลั่นนะครับ อ่ะ กดใช่ไปเลย นี่สั่งซื้อสำเร็จนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อย พอเรากดสั่งซื้อเสร็จใช่ไหมครับทุกคน คือเขาเนี่ยจะพาเรามาที่หน้าประวัติการซื้อของนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยเติมไปแล้วงงนะครับว่า เอ้ย ไอ ดี เราอยู่ที่ไหนวะ อันนี้คือเขาพาเรามาเลยนะครับทุกคนครับ เราก็สามารถเลื่อนลงมาดูได้เลย ทุกคนไม่ต้องไปกรอกนะครับ เพราะว่าผมบอกไว้เลยว่าผมเปลี่ยน ไอ ดี เรียบร้อยครับ <laughs> ไม่ต้องเอาไอ้พวกนี้ไปกรอกนะ ยังไงก็ไม่ได้นะครับ พอเราเลื่อนลงมาแล้วใช่ไหมครับ มันก็จะมี ไอ ดี กับ Password เนาะ ก็คือ ไอ ดี นี้นะครับ นี่จะอยู่ตรงนี้เลย ส่วน Password นะครับ ก็จะอยู่หลังจุดไข่ปลาสองจุดอันนี้นะครับ อ่ะเขาก็จะแยกไว้ให้อย่างชัดเจนนะครับ ว่าอันไหนคือ ไอ ดี อันไหนคือ Password เนาะ โอเคครับทุกคน ตอนนี้นะครับ ผมก็เข้ามาอยู่ใน ไอ ดี ที่ผมได้มาแล้วนะครับ ก็คือบางคนอาจจะสงสัยว่าพี่ครับเมื่อไหร่พี่จะบอกกิจกรรมสักที โอเค ใกล้จะบอกแล้วนะทุกคน อีกนิดเดียวครับ ผมขอรีวิว ไอ ดี เพิ่มเติมอีกสักนิดหนึ่งก็แล้วกันเนาะ จะได้บอกทีเดียวเลยนะครับว่ากิจกรรมเนี่ยผมให้ทำอะไรนะครับ อย่างแรกเลยนะครับที่เราเห็นเนี่ยก็คือเผ่ามิงนั่นเองนะครับทุกคนครับ นี่หางยาวแล้ว แต่น่าจะเป็น tier สิบนะครับทุกคนครับ เผ่ามิงอันนี้เนี่ย ผมก็อาจจะไม่ได้แปลงร่างให้ดูเนาะ เพราะว่ามันเก็บค่าหลอดยากมากๆเลยนะครับ สำหรับใครที่ได้ ไอ ดี นี้ไปนะครับ เป็นอะไรที่ดีมากๆ เพราะว่าเผ่ามิงเนี่ยมันทำยากที่สุดแล้วนะครับทุกคนครับ ในการทำเผ่าต่างๆเนี่ย ก็คือเผ่ามิงมันเป็น tier สิบแล้วใช่ไหม ทุกคนได้ไปนะครับ ก็แค่ไปทำเผ่าอื่น เพิ่มเติมแค่นั้นเลยครับทุกคน เพราะว่าเผ่าอื่นเนี่ยมันทำง่ายกว่าเผ่ามิงเยอะมากๆเลยเนาะ แล้วก็อันต่อมานะครับ ก็คือผลโมจิตื่นนะครับ ที่เขาบอกว่าเขาการันตีเนาะ นี่เลยครับ ตื่นทุก skill ไม่มี skill ไหนไม่ตื่นนะครับ ไอ้ skill ครบ อ่ะ skill F ครับ skill C นี่เวียงเวียง แล้วก็ตูม แล้วก็ ulti นะครับ อ่า ตื่นครบเรียบร้อย ทุกคนได้ไปเนี่ยสามารถเอาไปเล่นได้เลยเนาะ แล้วก็มีผลโมจิให้ใช้ด้วยแหละ นี่เป็นไง อ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ อ่า ดูไอเทมกันบ้างนะครับ สำหรับไอเทมดาบเนี่ยก็จะมีเคียวเนาะ ที่เขาบอกว่าเขาจะสุ่มนะครับ ระหว่างเคียว กีตาร์ แล้วก็ดาบคู่ อ่า ไอดีนี้ก็มีเคียวนะครับ แล้วก็มีดาบยามะ ไปหาดาบทูชิตะมาอีกเล่มหนึ่งนะครับ ก็สามารถที่จะทำดาบคู่โอเด้งได้แล้ว ในส่วนต่อมานะครับ ก็จะเป็นปืน ปืนนี่ก็จะมีคาบูชะนะครับ แล้วก็ปืนพิษ แล้วก็ปืน อ่า อะไรนะ ปืนงูอะครับทุกคนครับ อ่า แล้วก็ accessory accessory ชิ้นหลักๆที่เราใช้ประจำกันนะครับ ก็จะมี อ่า ผ้าคลุมคาทาคุรินะครับ แล้วก็แว่นตาโดฟา หมวกวาคิลี่ แล้วก็หมวก Warrior Helmet นะครับ โอเค ก็อันเนี้ยใช้งานได้หมดเลยครับ ใช้งานได้ดีด้วย ขาดไอเทมชิ้นไหนก็แค่ไปหาเพิ่มเติมเอานะครับ สำหรับผลปีศาจนะครับ ก็จะมีผลที่ rework มาใหม่ สองผลเลยนะครับ ก็คือผลได้แล้วก็ผล love ส่วนใครอยากเปลี่ยนไปฟาร์มอะไรเนี่ย ก็สามารถที่จะกินผลพระแทนได้นะครับ แล้วก็อันสุดท้าย อันสุดท้ายนี่วัตถุดิบก็ พอจะมีติดตัวอยู่บ้างนะครับทุกคนครับ อย่างกระดูกเนี่ย ก็คือเอาไปสุ่มอะไรได้หลายอย่างเลยนะทุกคน เอาไปสุ่มคูณสองก็ได้นะครับ หรือ มันมันได้หลายอย่างอะทุกคน ได้ทั้งเงิน ได้ทั้ง อ่า fragment อะไรอย่างเงี้ยครับ คือมันได้เยอะเนาะ อันเนี้ยมีพันหนึ่งเนี่ยสุ่มมันเลยนะครับ แล้วก็เนี่ยไอ้เขาอันนี้ก็ใช้เยอะเหมือนกัน อันนี้ก็ใช้เยอะครับ นี่มีมีให้ตีบวกดาบแชงด้วย โอเคก็ ประมาณนี้แหละ ส่วนกระจกเนี่ยก็คือเอาไว้ทำเผ่า วี สี่ เนาะ เขาก็มีแล้วนะครับ ไอ้ลูกไฟอันนี้ก็ใช้เยอะเหมือนกันนะทุกคน อืม ก็ประมาณนี้ครับสำหรับวัตถุดิบไอเทมต่างๆ ที่มีอยู่ในตัวนี้นะครับ แล้วก็ฮาคิครับ สำหรับฮาคิเนี่ยก็จะเป็นฮาคิแบบเต็มตัวแล้วด้วยเหมือนกันนะครับทุกคน นี่ ก็คือ โหดครับ ไอ ดี นี้คือพร้อมเล่นเลย มีเงินอีก สามสิบห้า ล้านเบลีครับ เอาไปใช้กันแบบจุกๆ ไม่น่าจะมีผลถาวรนะ ถ้ามีผลถาวรด้วยนี่คือแบบ โอ้โห ฟุกจะจัดเลยนะครับ ไม่มีไม่มี โอเค ค่าพลังก็ตอนนี้เล่นเป็นสายปืนอยู่เนาะ ก็ไป อ่า ไปหาโค้ดนะครับ แล้วก็มารี stat กันได้ คราวนี้นะครับทุกคนเรามาพูดถึงกิจกรรมกันบ้างดีกว่านะครับ ว่าทำยังไงถึงจะได้ ไอ ดี นี้ไปนะครับ จริงๆเนี่ยผมต้องบอกทุกคนว่าผมแจกไปแล้วนะครับทุกคนครับ เออ ผมแอบแจกทุกคนไปแล้วนะครับ ในคลิปวิดีโอสามารถไปย้อนดูได้นะครับทุกคนครับ ไอ ดี เนี่ยก็คืออยู่ตอนที่ผมสอนเติมเลยนะครับทุกคนครับ ส่วน password เนี่ยผมเปลี่ยนแล้ว แต่ผมเนี่ยอ่าใบ้ให้นิดนึงก็แล้วกันนะครับ ผมจะเอาไว้แอบอ่าในคลิปวิดีโอมุมใดมุมหนึ่งของหน้าจอนะครับ สามารถไปหากันได้นะทุกคน วินาทีที่เท่าไหร่ผมไม่ใบ้นะครับ เออ แต่ใบ้อย่างเดียวว่ามันอยู่มุมหน้าจอแหละครับทุกคน บางคนเนี่ยอาจจะเซนส์ดีนะครับ อาจจะเห็น password แล้วก็ ไอ ดี ก่อนที่ผมจะมาบอกกิจกรรมนี้ให้กับทุกคนก็ได้เนาะ บางคนเจอตั้งแต่ยังไม่ดูคลิปจบอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ก็ไม่รู้มันคืออะไรอะไรงี้ก็ได้เนาะ เออ ก็ถ้าใครดูคลิปนี้อยู่เนี่ย ลองสามารถ หา password แล้วก็ไปใส่กันได้นะครับ เพราะว่าผมเองเนี่ยก็ไม่รู้นะครับว่าจะมีคนได้ไปตอนไหนเนาะ แต่แต่ได้แน่ๆครับ ยังไงก็ได้แน่นอน ส่วนใครที่ได้ไปเนี่ยก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์ใน คลิปวิดีโอได้นะครับ เพราะว่าผมเองเนี่ยก็อยากรู้เนาะว่าใครได้ไปแล้วหรือยังนะครับ ใครคือผู้โชคดีคนนั้นเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนก็มีเพียงเท่านี้เลยครับ อ่า รีบไปหากันเลยนะครับ บางคนอาจจะอยู่ไม่ถึงตอนนี้แล้วล่ะ บอกว่าผมแจกไปในคลิปแล้ว อ่า ไปหาดูกันได้ก็คือไปกันหมดแล้วนะครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้เนี่ยถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดกิจกรรมใหม่ๆจากช่องของผมอีกด้วยละกันครับ สำหรับในคลิปนี้ผมก็ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
ดอกไม้ไฟที่จุดออกไปใต้แสงไฟที่ส่องประกายอยากให้เวลาหยุดแค่ตรงนี้เรื่อยไป ปล่อยให้ใจเราออกลอยไปรวมหัวใจเป็นหนึ่งเดียวกันในค่ำคืนนี้ฉันอยากอยู่กับเธอ